ผังเลขเด็ด งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด เลขชุดสองตัว เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด ลอตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น แปด เจ็ด สี่ เลขชุดสองตัว แปด สอง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขชุดสองตัว สอง เก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้า สอง เลขร้อยมาลัยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น สาม หก ศูนย์ สอง เลขชุดสองตัว สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด หก สอง หก สี่ หก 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 แปด เลขชุดสามตัว ห้า สาม สอง สี่ สาม แปด เก้า หก แปด เจ็ด หก สี่ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่น เก้า สอง เข้าสองตัวบน